ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมพ่อบ้านเบิร์ดเบิร์ดนะครับ ก็ จะมารีวิวเกี่ยวกับบุษราคัมนะครับ ต้นเสน่ห์จันทร์บุษราคัม วันนี้ก็ มีต้นแม่สวยๆ ที่แม่พันธุ์ของที่สวนสวยๆอยู่สองตอนนี้ที่มาโชว์ตอนนี้ก็คืออยู่2ต้นนะครับ อย่างต้นนี้ก็คือ เป็นต้นแม่ที่ลูกค้าได้ไปชุดแรกนะ ก็คือจากแม่ต้นนี้นะ ก็คือเป็นต้นแม่ที่ให้ด่างดี สีสวย แล้วก็ มีหลายสีในหนึ่งใบอะครับ ก็คือเป็นไม้ที่ สวยจริงๆ อย่างที่ผมแนะนำมาเสมอก็คือว่า ไม้อะต้องสวยก่อนด้วยนะครับ เพราะว่า เราจะซื้อไม้ลุ้น เราก็จะได้ของที่ลุ้นนะครับ กว่าเราจะได้ของสวยมันก็ยากอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆนะครับ ชึบ อันนี้ก็เป็นต้นแม่อีกหนึ่งต้น ต้นนี้ก็ ยังไม่ได้ยกยอดเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ให้หน่อค่อนข้างเยอะนะ หน่อก็ อันนี้คือ เดี๋ยวจะให้ดูใบหน่อเนาะ อันนี้คือใบหน่อนะ ดูลักษณะด่างเอานะครับ เป็นไม้ถือว่าอันนี้คือใบแม่นะ อันนี้คือใบลูกนะ หน่อ คือตอนนี้คือหน่อใหญ่เท่ากับแม่แล้วอะ ด่างสวยไหม โดยส่วนตัวผมคิดว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะ ในสายตาผมนะ คือ อย่างลักษณะนี้ก็มีหลายเฉดสีอยู่ในหนึ่งใบนะ เวลาเราเล่นเราดูเนี่ย ลักษณะใบแบบเนี้ย ก็ถือว่าสวยมากก็คือเราจะไม่ค่อยเบื่อนะครับ อย่างต้นนี้เป็นต้นแม่ที่เคยยกไปนะ ลักษณะใบก็ออกคล้ายกัน ก็คือ แม่พันธุ์ที่ผมเก็บก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้หมดเลย จะไม่มีแบบว่า เปิดเยอะ นะครับ ก็คือจะประมาณเป็นลายวากิวประมาณนี้ ไม้เขาจะค่อนข้างทนครับ ถ้าตาเนี้ย ถ้าใครได้ไปนี้ ถ้าตอนยกยอดนี้ ตานี้ถือว่าสวยมากดูดิ ดูเป็นรุ่นลายใบรุ่นลูก ถือว่าสวยมากครับ ตอนนี้ก็แทงมาเองแล้ว2หน่อเนาะ ตอนนี้ก็แทงมาเอง อันนี้เป็นรุ่นลูกเขานะครับ รุ่นลูกของต้นนี้เลย ดูเนื้อใบดิ เห็นไหม แบบอย่างเงี้ย ดูเนื้อใบเป็นแบบเนี้ย น่าเก็บสุดๆนะครับ อย่างต้นนี้ก็ บอกตรงๆว่า ไม้สวยก็ย่อมมีราคาสูงนะ ไม่ใช่เป็นไม้ที่เขาเรียกว่า เป็นไม้คัดออกหรือคัดทิ้งนะ อย่างที่สวนก็คือของผมเนี่ย โดยส่วนตัวแล้วผมเนี่ย ผมจะคัดไม้สวยให้ลูกค้านะ ไม้ไม่สวยเลี้ยงเองนะ ต้องบอกก่อนว่าไม้ไม่สวยผมเลี้ยงเองเพราะว่า ผมอยากให้ลูกค้าได้ของสวย แต่ถามว่าราคาสูงไหม ก็เป็นธรรมดาเนาะ ราคาก็ต้องสูงตาม ไปด้วย โอเคครับ อย่างต้นแม่ต้นนี้ก็ถือว่าสวยอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูหน่อกันครับ ตอนนี้มีหน่อใหม่กำลังแทงมา ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดจองนะ เพราะว่า แม่นี้ก็ยังไม่ได้เก็บตั้งแม่ขึ้นมาเลย อันนี้ก็ถือว่าด่างจัดนะ คำว่าด่างจัดนี่ก็คือสวยจัดๆนะครับ ไม่ใช่ด่างจัดไปนะ นี่เห็นไหม อันนี้สีเพิ่งออกเป็นใบแรกนะ เนี่ยหลอดที่2 ใบที่2กำลังออกมานะ ส่วนหนึ่งก็จะมารีวิวเกี่ยวกับเครื่องปลูกด้วยนะ ที่แนะนำไปเนี่ย ไม่ใช่แนะนำไปแล้วเนี่ย เครื่องปลูกที่ใช้เนี่ยจะไม่ได้ผลนะครับ คือไม้ที่แนะนำไป บอกไปเนี่ย คือบางครั้งผมต้องตามผลงานให้พี่ๆเพื่อนๆดูด้วยเนาะ ว่าไม้มันได้ผลด้วยนะ อันนี้เขาแทงออกมาเอง ก็เป็นต้นแม่ ต้นที่1ของผม ก็คือ ความสวยก็ถือว่าสวยอยู่ ที่พูดว่าสวยอยู่ในความหมายของผมหมายความว่าไงก็คือว่า โดยส่วนตัวแล้วผมก็เป็นนักพัฒนาสายพันธุ์ ด้วยนะครับ อย่างไม้เล็กอย่างซุกสับปะรดสีผมก็พัฒนาสายพันธุ์ด้วยตัวเองด้วยแล้วก็ สะสมด้วยนักสะสมและนักพัฒนานะ อย่างที่บอกว่าไม้ตัวนี้ก็คือสวยอยู่ก็คือ ต้นแม่เขาเราเห็นความสวยของเขาแล้วเนี่ย ส่วนมาถึงรุ่นลูกเนี่ยคือรุ่นลูกอ่ะจะได้คัดตาสวยเป็นพิเศษออกมาเนี่ย ก็คือต้องขอบคุณต้นแม่เขา เนี่ยครับ รุ่นลูกก็จะเป็นไม้ที่สวยในระดับเกรด A ขึ้นไป ถ้าแม่เกรด A ลูกก็จะเป็น A บวกขึ้นไปเนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับ อย่างต้นเนี้ยเดิมอ่ะน่าจะมีมากกว่า4ใบใบใหม่ไม่นับนะเพราะว่าไม้อบคือไม้หน่อเวลาแยกอ่ะเขาจะมีการซุดนะ เพราะโดยส่วนตัวแล้วของผมมันจะมีการทิ้งใบล่างไปบ้างก็คือตาหน่อก็จะค่อนข้างเยอะ อันนี้ใบเนี่ยเกินฝ่ามือนะ คือกลางเนี่ยผมกลางฝ่ามือเนี่ย เกินนะมือกลางๆ ถือว่าสวย ที่บอกว่าต้นนี้ก็คือเป็น A บวกแล้วนะ อย่างต้นลูกเนี่ยอย่างต้นแม่เนี่ยต้นนี้ครับ เป็นต้นสวยต้นหนึ่งต้นนี้นะครับ กว่าเราจะพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาให้สวยเท่าแม่เนี่ยอย่างแม่เนี่ยเขามีอาจจะมีเปิดใบด่าง ต้นนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ด่างทุกใบเหมือนกันนะครับ อันนี้อาจจะเปิดด่างน้อยๆเนี่ย เราก็คัดตาขึ้นมาครับ พวกนี้เป็นไม้ออกสีกระดูกชมพูหมดนะดู เราก็คัดตามาเรื่อยอันไหนไม่สวยเราคัดทิ้งเลยนะแล้วไม้ลุ้นผมก็ไม่ได้ขายนะ ลุ้นเขียวเนี่ย ผมก็ไม่ขาย เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าได้ไปแล้วก็จะรู้สึกไม่ดีนะกับการเล่นต้นไม้นะ อันนี้หน่อลูกนะดูด่างตอนมานี่มาอย่างอมออกอมเขียวแต่คือเนื้อใบนี้แบบ เนื้อใบเนี่ยเห็นไหม เป็นลายวากิวสุดๆนะ แล้วเขาจะเหลืองทอง แล้วต้นนี้ได้กระดูกชมพูด้วยก็จะสวยมากขึ้นเขาอีกนะ อันนี้คือสีจริงนะไม่ได้ปรับแต่งเลยนะครับ อันนี้อาจจะออกเป็น อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นใบรองใบใหม่นะสีตอนนี้ก็จะออกอมเข้มๆหน่อยเพราะว่า จะยังไม่กระจ่าง สีจะยังไม่เปิด กระจ่างมากอันนี้เป็นใบของรุ่นหน่อลูกนะ หน่อลูกตอนนี้ก็ มีคนสอบถามมานะต้นนี้นะหน่อด่างจัดตัวนี้ แต่ก็ยังไม่ได้แยกเพราะว่า รุ่น หน่อจากต้นแม่เนี้ยเขากำลังให้หน่อด้วยนะ คือเขาให้หน่อซ้ายกว่าผมก็เลยยังไม่กล้าแยกหน่อสวยต้นนี้ออกมาก็ ถ้าแยกก็อาจจะแยกหน่อรุ่นลูกไซส์สวยต้นนี้ออกไปนะเพราะจะแยกง่ายกว่านะ ถ้าใครสนใจนะครับแม่นี้นะ แม่นี้นะถ้าใครสนใจนี้ ยินดีนะ อย่างต้นนี้ก็เปิดมาสองหน่อนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีพี่ๆท่านไหนสนใจก็ เดี๋ยวผมก็จะเปิดจองให้นะ อย่างต้นนี้ดูดิให้ลูกลายดูดิ ครบทุกเฉด ด่าง6สี มีเขียวเข้มเขียวอ่อนมีด่างของด้านในเนื้อด้วยก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ ดูแล้วไม่เบื่อนะ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆมาเล่นเสน่ห์จันทร์กันเยอะๆเนาะ ส่วนหนึ่งก็ เขาสวยงามครับ เราก็จะมีเล่นแล้วก็จะมีความสุขอย่างไม้ก็ให้พี่ๆเพื่อนๆเก็บไม้ที่ค่อนข้างมีความแข็งแรงของต้นไม้ด้วยนะ เห็นต้นนี้ก็ดู เพิ่งเปิดใบใหม่มาได้สักพัก หลอดใหม่ก็แทงตามเลยเห็นไหม ก็ถือว่าเป็นไม้ที่โตเร็ว โอเคครับ วันนี้ผมก็ ฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีคำถามสอบถามหรือว่า มีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงต้นไม้มาแนะนำมาได้นะ แต่ไม่ต้องมาดุมาด่ากันนะครับ <laughs> โอเคครับก็คือแนะนำเข้ามาได้ครับยินดีรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ